ข้าราชการบำนาญเขาสวนกวางนี่แหละ เอ่อถ้ามีความจำเป็นหรือว่าหาสถานที่ซ้อมวงดนตรีของเฮาบ่ได้นี่ ผมว่าบ่อนนี้ก็พอสิรับรองได้นะสลับกับบ้านเฮียปอนี่นะ ตรงหน้าเฮียปอแน่ของผมเนี่ยต้องผมนี่ขอให้เป็นวันหยุด แล้วก็วันที่ฟ้าฝนบ่ตกเนาะ เป็นวันหยุดแล้วก็วันที่เฮาเฮาสามารถดูคำพยากรณ์อากาศของกรมอุตุได้ว่าฝนที่ตกหรือบ่ตก แต่ว่าของผมนี่ถ้ามาขอเป็นเงื่อนไขว่ากินข้าวมาซะก่อน ลงประมาณจักเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงนะ เฮาก็ซ้อมไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสี่โมงครึ่งหรือว่าห้าโมงแลงเนี่ยเฮาก็เลิกกัน พอแต่ก่อนที่ผมว่ามากินข้าวแลงนำกันเนาะมันสิวุ่นวายนะ เอามาซ้อมดนตรีเอาเฉพาะมาซ้อมดนตรีก็ได้ บ่ายโมงอ่าเที่ยงครึ่งก็มาฮอดนี่สามารถเล่นได้แล้วก็เล่นไปฮอดประมาณสี่โมงครึ่งหรือว่าอย่างหลายก็ประมาณห้าโมงแลงก็สิได้อยู่บนนี้เพราะว่าอ่าผมก็มีพื้นที่อยู่ หรือถ้ามีความจำเป็นอีหลีเนี่ยนะ ผมสามารถเฮ็ดบ่อนฮ่มคอยบ่อนนี้ให้สามารถให้สามารถป้องกันน้ำฝนได้เวลาฝนตก เป็นสาดเป็นหยังได้บ่เป็นอันตรายกับเครื่องดนตรีกับนักดนตรีก็สิเล่นได้สบาย ถ้ามันมีความจำเป็นเด้นี่ครับมีความจำเป็นเฮาเฮาตกลงกันว่าเฮาสิซ้อมประมาณสามเทื่อเนาะก็สิสลับบ้านผมบ้านเฮียปอแหน่ก็น่าจะเป็นบ่อนที่รองรับได้บ่หนึ่งอันนี้ก็บ่ทันปรึกษากับอาจารย์หนูน้อยแต่ว่าเบิ่งแล้วมันน่าจะมันน่าจะมีความเป็นไปได้นะมีเงื่อนไขว่ามื้อฝนบ่ตกหรือถ้ามื้อถ้าเราสิป้องกันไปดีๆเราก็หาเต็นท์มากางบนนี้ก็ได้เต็นท์ผ้าใบง่ายๆน้ำไหลลง <coughs> เฮ็ดตั้งขึ้นแล้วก็น้ำไหลลงซ้ายขวาขอให้เป็นวันหยุดก็ได้นะเพราะว่าสิบ่ได้รบกวนทางโรงเรียนเพิ่นหรือว่าถ้าเขามั่นใจว่าบ่รบกวนน่ะวันธรรมดาก็ได้แล้วก็คือเฮากินข้าวมาก่อนก็ต้องมีการกินข้าวสังสรรค์อยู่นี่ตอนห้าโมงแลงเราก็เลิกลากันไปอันนี้ก็สิน่าสิได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งอยู่